ถามว่าวิจารณ์เมื่อบังเกิดขึ้นมีลักษณะอย่างไรราชาสมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีมีพระราชองค์การตรัสถามว่าพันเตนาคเสนะข้าแต่พระนาคเสนผู้ประเสริฐวิจารณ์เมื่อบังเกิดนั้นกิงลักคโนมีลักษณะประการใดพระนาคเสนจิงวิสัชนาแก้ไขว่ามหาราชา ดูราณะบพิษพระราชสมภารผู้ประเสริฐวิจารเมื่อบังเกิดนั้นอนุมัชนะลักคโนมีลักษณะรูปคลำไปตามวิตกขอถวายพระพรพระเจ้ากรุงมิลินปิ่นประชากรจึงนิมนต์ให้พระนาาเกษนกระทำอุปมาส่วนว่าพระนาาเกษนก็ถวายพระพรอุปมาว่ามหาราชดูราณะบพิษพระราชสมภาร ดุดกังสดานอันบุคคลเอาสันดาบเคาะดังกังเข้าแล้วเสียงดังเป็นกังวานครวนเบาๆนั้นวิตกมีลักขณะดุดแรกเคาะด้วยสันดาบดังกังเข้านั้นวิจารมีลักขณะดุดกังวานอันคร่ำครวญอยู่นั้นเหตุนี้จึงว่าวิจารนั้นมีลักษณะรูปคลำตามวิตกนั้นขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดีทรงฟังก็ทรงพระสมูศรสมนัตตรัสว่ากัลโลสิสมควรแล้วพระผู้เป็นเจ้าวิจาระลักษณะปัญหาเป็นครบสิบสี่จบเท่านี้จบตติยวัค